ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอนะครับผมรอสำหรับ จะแต่งหน้าลูกแก้วนะครับ ที่งานบวชลูกแก้วที่วัดร้อยจันทร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านฟ่อนครับ ก็ มาจากวัดร้อยจันทร์นะครับมาแต่งหน้าที่วัดบ้านฟ่อนแล้วก็จะแห่ลูกแก้วกลับไปที่วัดร้อยจันทร์นะครับ